อ่ะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่เห็นหน้าเมษานะคะ วันนี้มาเปิดกล่องนะคะ Jo Malone ดีกว่า วันนี้ได้กล่องมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ จากคลังนะคะ เจ ดี แอล นะคะ ของ Central Warehouse นะคะ เป็น Jo Malone จะบอกว่ารอบนี้นะคะ นางแพ็คมาดีมากนะคะ แพ็คมาแบบชิ้นต่อชิ้น ชิ้นต่อชิ้นเลยนะคะ เออ อันนี้นะคะ เดี๋ยวมันเปิดดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ สำหรับคอลเลกชันใหม่ตัวนี้นะคะ เป็นคอลเลกชันที่เพิ่งออกมาล่าสุดแล้วจะบอกว่าอันนี้คือออกมาเร็วมากนะคะ วันนี้คือ สั่งไปยังไม่ถึง ห้า วันได้รับของแล้ว รอบนี้เราถือว่าเขา เขา ส่งของเร็วมากๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเลยดีกว่า รู้สึกว่าจะมีของแถมด้วยนะคะ อ่า วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดของแถมกันเลยดีกว่านะ ของแถมวันนี้นะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ กล่องอันนี้นี่เอง อ่ะ แกะเลยแล้วกันนะคะ ดูของแถมดูกันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เป็นอะไร นี่เป็นถุงไซส์เล็กมาก นะคะ อุ้ย อลังการแกะยาก เอ่อ เป็นคอลเลกชันอะไรนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวเปิด เดี๋ยว เดี๋ยวลงให้นะคะ อันนี้ก่อนนะคะ ของแถมเขาเป็นเทียนนะคะ เป็นเทียนไซส์ขนาดทดลองนะคะ กลิ่นอะไรนะ Jo Malone English Pear นะคะ เป็นตัวทดลองเนาะ อันนี้เป็นขนาด สาม เซนนะ เราไม่แน่ใจว่ากี่ กี่กรัมนะคะ แต่เป็นไซส์เล็ก ไซส์ขนาดทดลองเนี่ย เล็กเท่าฝ่ามือเนาะ อืม กลิ่นฟุ้งมากนะคะ อืม ก็ได้เป็นไซส์ทดลองเนาะ อ่ะ ตั้งไว้ก่อนนะคะ อ่ะ มาดูของแถมตัวถัดไปดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นของแถมเหมือนกันนะคะ อ่ะ เปิดดูเลยเรื่อยๆ อุ๊ย จะบอกว่ารอบนี้ห่อมาดีเวอร์วังมากค่ะ อันนี้เป็นของแถมเหมือนกันนะคะ แกะเลย นะคะ อืม ได้เป็นอะไรเอ่ยนะคะ อุ๊ย ทำไมดูลึกลับล่ะแม่ นี่ <laughs> โอ้โห เป็นครีมหอมนะคะ Pomegranate Noir นะคะ ตัวนี้ อุ๊ย ห่อแบบอลังการมาก อะ ตั้งไว้ก่อนนะคะ คือห่อดีมากรอบนี้นะคะ เพราะว่า ไม่ได้เมานะ เพราะว่าดิฉันด่าไปแล้วรอบที่แล้วนะคะ อ่านมาดูของแถมมีอะไรอีกบ้าง อันนี้น่าสามชิ้น สามชิ้นนี้น่าจะเป็นตัวน้ำหอมนะคะ ที่เป็นคอลเลกชันใหม่ นะ นะคะอ่ะมาดูอันนี้เป็นใบเสร็จนะคะ อ่ะใบเสร็จ Blossom นะคะ tote bag อ่ะได้กระเป๋ามาด้วยนะคะเอากระเป๋ามาดูก่อน tote bag นะคะก็คือตามที่เขาแจ้งเลยนะคะตัวนี้ Jo Malone นะคะลอนดอนเป็นกระเป๋าสะพายนะก็จะเป็นน่าจะเป็นผ้าแบบผ้าฝ้ายอะไรอย่างเงี้ย อืมนะคะ ชอบ เป็นกระเป๋าผ้า รักมากนะคะ เออเป็น collection อันนี้นะให้ดูไม่ดูราคาเนาะ อ่ะ ดูว่าได้ครบหรือเปล่านะคะ มี Blossom Tote Bag นะคะ แล้วก็เอ่อ Silk Blossom Sea Daffodil นะคะ ตัวใหม่นะคะ เป็นกลิ่นใหม่ ไม่แน่ใจว่าเป็นกลิ่นใหม่หรือเปล่านะคะ แล้วก็มี Bitter Mandarin นะคะ แล้วก็เป็น mini candle เนาะ เออ จากคอลเลกชันนี้นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเลยดีกว่านะคะ แกะกันเลยสดๆนะคะ เพิ่งเราจริงๆเราได้มาเมื่อวานนะ แต่ว่าเมื่อวานเราไม่ว่างนะคะ ก็เลยมาแกะกันวันนี้ดีกว่าเนาะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวแรกมาดูว่าเป็นกลิ่นอะไรนะคะ อ๋อ ตัวแรกเลยเป็น Seafodil นะคะ Sea Daffodil นะคะ เป็น คอลเลกชัน อ่า ชาว ชาวเกาะใช่ไหม ชาวทะเลของ เอ่อ แห่งเมือง เอ่อ อิตาลีนะคะ เออ สักอย่างเนี่ยค่ะ เป็นคอลเลกชันนี้นะคะ กลิ่นอายของทะเล เดี๋ยวให้กลิ่นคร่าวๆดีกว่า อาฉีดก่อน ขอแอบฉีดเลย คร่าวๆฉีดใส่กระดาษนะคะ ว้าย คุณแม่หอมมาก เป็นแนวแบบ floral นะคะ floral ที่มีเป็นความหวาน อุ้ยหอม อ่า กลิ่นคิดว่าเป็นสาวๆต้องชอบนะคะ เราคิดว่าน่าจะเป็น เอ่อ กลิ่นเนี่ยไปทาง ผู้หญิงนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ยูนิเซ็กเท่าไหร่นะคะ เป็นแนวดอกไม้ floral หวานๆนะคะ เออ ประมาณนั้นนะคะ เราว่าไม่น่าจะเป็นของผู้ชายเนาะ ไม่น่าจะเป็นยูนิเซ็กนะ แต่จริงๆเราว่าผู้ชายก็ใช้ได้นะ แต่มันจะติดหวานนิดนึงนะคะ อืม หอมมาก มีความ powdery aldehyde ขึ้นมาเล็กๆนะคะ อืม ดีนะคะ เป็นดอกไม้หวานๆเลยนะคะ ตัวนี้ เออ ซี โฟ Dew นะคะ Sea Daffodil นะคะ อืม เป็นคอลเลกชันที่ออกมาใหม่ อ่ะ มาดูตัวถัดไปดีกว่านะคะ ตัวถัดไป อ่ะ ขอตั้งก่อน นะ ตัวถัดไปเลย จะเป็นกลิ่นอะไรเนาะ นะคะ แกะไปเลยค่ะ เราไม่แคร์ค่ะ เราแกะไปเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวถัดไปก็จะเป็น Bitter Mandarin นะคะ อ่ะ ฉีดค่ะแม่ ฉีดเลย ฉีดใส่กระดาษนะคะ ฉีดใส่กระดาษแล้วก็ดมเลย แล้วก็บอกเลยตรงนี้เลย อืม เป็น อุ๊ย เป็นกลิ่นที่ อืม แมนดาริน สะอาดสะอาดนะคะ มันไม่ เหมือนกลิ่น เหมือนกลิ่นห้องยา เออ เหมือนกลิ่นห้องฉีดปุ๊บนะคะ เป็นเหมือนกลิ่นห้องยา ห้องคุณหมอ feel นั้นเลย สะอาดสะอาดแบบนั้นเลย ร้านขายยาอะไรอย่างเงี้ย อืม พอสักพักหนึ่งกลิ่นแมนดารินจะชัดขึ้นนะคะ โอ้ยชอบ ชอบนะคะ ชอบ Bitter Mandarin อุ๊ยชอบมากค่ะแม่ ชอบมากนะคะ เป็นแบบแมนดาริน เออ กลิ่นแบบ feel นั้นอะ เออ ตามนั้น ตามนั้นค่ะ โอเค ตัวต่อไป ตั้งก่อนนะคะ ขออภัยนะคะ ดิฉันไปเพิ่งไปทดลองเครื่องสำอางมานะคะ อ่ะ ต่อไป Silk Blossom น่าจะเป็นตัว เอ่อ ตัวเดิมนะคะ กลิ่นเดิม แกะไปเลยค่ะ เราไม่แคร์ค่ะ อ่ะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นตัว Silk Blossom นะ อ่ะ แกะเลย ฉีดเลยนะคะ จะได้รู้เลย ฉีดเลยนะ อืม เป็นกลิ่น เป็น Silk Blossom ที่กลิ่นคล้ายคอลเลกชัน อ่า ตัว Silk ตัวเดิมนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวที่เป็นคอลเลกชันเดิมๆกลิ่นคล้ายๆนะคะ ถ้าใครดมแล้วคิดว่าไม่คล้ายก็แจ้งได้นะ แต่ส่วนตัวเราว่าคล้ายนะคะ เหมือนเลยแหละ เหมือนนะคะ เหมือนตัว Silk Blossom รุ่นก่อนๆหน้านี้นะคะ อุ๊ย สรุปว่าคอลเลกชันนี้ดิฉันชอบมากนะคะ สาม คอลเลกชันนี้ สามตัวนี้นะคะ ทั้ง Bitter Mandarin นะคะ แล้วก็ Sea Daffodil นะคะ แล้วก็ Silk Blossom นะคะ อุ๊ย ชอบ สองตัวนี้นะคะ เป็น คิด เราคิดว่าเป็นกลิ่นใหม่ที่เราไม่เคย เอ่อ ดมนะคะ สองตัวนี้เลย Sea Daffodil แล้วก็ Bitter Mandarin นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ เอ่อ ฝากกดไลค์ให้เมย์ด้วยนะคะ หอมชอบรักกดไลค์ ใช่กดแชร์ love love ค่ะ อ่ะ ไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ